อันนี้คือพริกเราต้องหั่นเองใช่ไหมที่เราเอามาจากร้านค้า
ใช่ครับ เพราะที่ร้านไม่หั่นให้ครับ
อ๋อ ก็ ไอ้ก็เหมือนในตัวนี้ใช่ไหม ดกมากครับพี่น้องดกมาก
ใช่ครับ
ถ้ามีอันไหนที่เราพอที่จะ อย่างขิงข่าตะไคร้ขิงข่าตะไคร้ใช่ไหม
ขิง
ขิง
ข่าตะไคร้
ข่าตะไคร้เออ เราพอจะปลูกกินเองได้ก็ช่วยประหยัดต้นทุนได้เยอะ นะครับ ก็เหมือนอย่างกะเพราเนี่ยครับกะเพราเนี่ยใช้ไปเถอะเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยเต็มเลย หน้าบ้านเต็มเลยนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อไปหานะครับ ตะคงตะไคร้ก็อยู่หน้าบ้านนะครับปลูกเองกินเองได้นะครับ นี่เวลาเราทำกับข้าวนะครับแล้วก็ อันนี้บอกเลยเมนู เขาเรียกเมนูเมนูบอกใครไม่ได้ เมนูบอกใครไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว จะผิดกฎเอานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เมนูนี้ จะ เป็นยังไงแต่บอกให้ก่อนว่าเมนูนี้คือ ของป่าแน่นอน เมนูนี้ของป่าแน่นอน เมนูเย็นนี้ครับเมนูเย็นนี้ นะครับ อันนี้มีเนื้อไม่บอกว่าเนื้ออะไรเดี๋ยวจะ ไม่สบายใจนะครับ ของปลาเมนูของปลาครับมื้อนี้ของปลาคนปลาปลากินปลาปลานี่แหละ นี่ ความภูมิใจ ความภูมิใจที่เราผูกไว้หน้าบ้าน มื้อนี้ได้ใส่งานแล้วมื้อนี้ได้ใส่งานแล้วครับมื้อนี้ได้ใส่งานแล้วใส่งานเต็มๆนะครับผม เครื่องพร้อมทุกอย่างพร้อม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสิ หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็จะได้นี่แหละ ก็จะได้ใบกะเพราเลยล่ะ ปลูกเองกินเองครับปลูกเองกินเองปลูกเองกินเองบ้านเรา นะครับ นี่นี่นี่คือเนื้อที่ เนื้อต้องห้ามห้ามพูด ห้ามพูดนะครับ นี่คือเครื่องปรุง เดี๋ยวโอ้โหเครื่องปรุงขึ้นไปจะแซ่บแต่วะ เครื่องปรุงเสร็จ ยังไงเดี๋ยวมาดูหน้าตาอีกทีครับผม